สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี อี พี ที่หกร้อยสิบค่ะ หกหนึ่งศูนย์นะคะพี่ๆขาประจำ อ่าประจำเช้าวันพุธนะคะพี่ขาวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะหนึ่งชุดสี่สิบรายการสามร้อยบาททุกองค์สององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีมีปลายทางค่ะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆขาพี่ๆชอบรายการไหนนะคะพี่นะสนใจรายการไหนค่ะพี่ขาโทรทักไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือจะปิดรายการพระได้เลยนะคะพี่ขาได้ที่เบอร์โทรนี้นะพี่นะ ศูนย์เก้าเก้าจ้ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์ ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่พี่ขา อ่าโทรทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะพี่นะโอเคค่ะพี่ขาก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าค่ะพี่ขาเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้านะคะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะพี่ขาฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยค่ะ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขารุ่นแรกนะคะวัดแหลมสอนะคะพี่ขา อ่าด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะรายการที่สองจะเป็นเหรียญเสือเดี่ยวของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงตอกโคดค่ะ เหรียญเสือเดี่ยวหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ขาปีสองศูนย์ตอกโค้ดรุ่นนพเก้านะคะ รุ่นนพเก้าลาภผลภูลทวีค่ะพี่ขามาในเลี่ยมนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะสามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์ค่ะพี่ขา เหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์ รุ่นแรกนะพี่นะวัดนครสวรรค์จ้ะ เป็นเหรียญหล่อเสมานะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรค่ะเป็นหล่อห้าเหลี่ยมแบบนี้จ้ะ เหรียญหล่อห้าเหลี่ยมหลวงพ่อเพชรพิจิตรด้านหลังมียันนะคะพี่ขาตรงนี้เป็นพอพานนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ขาหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าค่ะ ใต้ฐานตรงนี้นะคะพี่ขามีโค้ดคำว่าโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หกค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะ เก่าสวยนะพี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างพระอุโบสถนะคะพี่ขาแปดริ้วปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะด้านหลังมียันแบบนี้นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขาเป็นเหรียญสภาพใช้ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ขา หลวงปู่โต๊ะนะคะปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่ขาเป็นเหรียญสภาพใช้เลยค่ะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่แปดค่ะพี่ขามาคู่กันเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขา นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะพี่ขา อ่ะเก่าสวยนะคะพี่นะเปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ เก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมด้านหลังมียันนะคะพี่ขาของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีเลยจ้ะ รายการที่สิบค่ะพี่ขาเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ฝังตะกรุดแบบนี้ค่ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดค่ะพี่ขาด้านหลังก็มีเป็นฝังตะกรุดเช่นกันค่ะ สามร้อยบาทนะพี่นะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สิบเอ็ดค่ะพี่ขาเป็นพระ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อตะกั่วเลี่ยมขอบค่ะ เก่าๆนะคะพี่ขาด้านหลังมียันนะคะสามร้อยบาทนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ขาสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สิบสองค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาพ่อปานคลองด่านนะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจัดส่งฟรีสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการที่สิบสามเป็นพระชัยเจ้ามาค่ะ พระชัยเจ้ามารอสอหนึ่งหนึ่งแปดนะคะพี่ขา พระชัยท่านเจ้ามาค่ะพี่ขาต่อโค้ดหมายเลขนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นสองสี่หกเก้าค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่ขาสองสี่หกเก้านะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีจ้ะ สิบห้าเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้ด้านหลังมียันค่ะ เหรียญหยดน้ำหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สิบหกนะคะพี่ขาเป็นเหรียญ สมเด็จพระนเรศวรนะคะพี่ขา สมเด็จพระนเรศวรเพชรกลับนะคะตอกโค้ดนะคะพี่ขา ตรงนี้เขียนว่าเป็นโค้ดกรรมการนะคะตรงนี้ตอกโค้ดกรรมการ นี่ ด้านหลังเป็นพระมเหสวนตอกโค้ดซ้ายขวานะคะตรงนี้พระมเหสวนนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทมาในเลี่ยมค่ะ สิบเจ็ดค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะ หลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทมาในเลี่ยมค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อกบค่ะพี่ขามาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะด้านหลังเป็นหลวงพ่อโอภาสีนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญพระเหรียญพระอาจารย์นำปีสองศูนย์นะคะพี่ขา พระอาจารย์นำวัดดอนศาลานะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยด้านหลัง พปรนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญสมเด็จค่ะพี่ขา ด้านหลังจะมียันแล้วก็มีโค้ดแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋ายี่สิบเอ็ดเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองเป็นจอบเล็กค่ะพี่ขาจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะเก่าสภาพใช้ค่ะยี่สิบสามพระลีลาค่ะพี่ขาเนื้อดินนะคะมาในเลี่ยมค่ะ องค์ไม่ใหญ่มากนะคะพี่ขาพระลีลาเนื้อดินเก่าค่ะ ยี่สิบสี่เป็นขุนแผนบ้านกลางค่ะมาในเลี่ยมจ้ะ เนื้อดินเก่านะคะสามร้อยบาทจะสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญ หลวงพ่อสว่างปีหนึ่งห้าค่ะพี่ขา เหรียญสวยนะคะพี่ขาเก่าสภาพใช้เลยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทนะพี่นะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างค่ะ เหรียญเก่าๆนะพี่นะเก่าสภาพใช้ค่ะด้านหลังเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเจ็ดหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีจ้ะพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบแปดหลวงพ่อทบค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่ขา หลวงพ่อทบเก้าสี่นะคะ วัดชนแดนค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะพี่นะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่ขารุ่นแรกสิทธอสร้างถวายปีศูนย์เจ็ดนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะสามสิบเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีสองสองนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สามสิบเอ็ดหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่สามสิบสองนะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ หลวงพ่อสุดปีหนึ่งสามนะคะพี่ขาวัดธัญญารามนะคะ นี่ด้านหลังค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ขาสามร้อยบาทมาในเลี่ยมนะคะสามสิบสามเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังมีอักขระภาษาไทยหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สามสิบสี่เป็นเหรียญใบโพพระอาจารย์ลีค่ะ เป็นเหรียญใบโพพระอาจารย์ลีนะคะพี่ขานี่ค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะสามสิบห้าเป็นเหรียญนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อโม่นะคะพี่ขาวัดสนนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะปีพศสองพันห้าร้อยนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สามสิบหกเป็นเหรียญสมเด็จโตค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยค่ะพี่ขาเหรียญสมเด็จโตมาในเลี่ยมด้านหลังเขียนว่าอาจารย์จรูนตาทิพย์นะคะพี่ขามียันนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทมาในเลี่ยมค่ะสามสิบเจ็ดเป็นพระลีลาหนังตะลุงค่ะ พระลีลาหนังตะลุงเก่าค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะสามสิบแปดเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นแรกค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาเนื้อทองผสมเก่าสามร้อยบาทจ้ะ สามสิบเก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะสี่สิบค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าค่ะ ด้านหลังมียันค่ะ มาในเลี่ยมสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาโอเคค่ะพี่ขาพี่พี่ชอบรายการไหนสี่สิบรายการหนึ่งองค์สองอ่าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทาง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเช้านี้สวัสดีจ้า